อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ผัด หมูบดใส่บรอกโคลี ผัดหมูบดใส่บรอกโคลีค่ะ ใส่ไข่ลูกนึงค่ะ นี่ <laughs> ป้าบัวผัดผักใส่ไข่ลูกนึงค่ะ ไม่ใส่เยอะ บรอกโคลีค่ะ หนึ่งดอก <laughs> บรอกโคลีหนึ่งดอก เยอะเหมือนกัน ใส่น้ำนิดนึงให้มินจู คลุกข้าว แก๊สหัวนี้ไฟไม่ค่อยแรงค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไป น้ำตาลทรายค่ะ2ช้อนชา2ช้อนชา น้ำมันหอยค่ะ ผัดผักให้เด็กๆต้องใส่น้ำ <laughs> มินจูชอบ น้ำราดข้าว นะคะ ผัดให้ผู้ใหญ่ก็ประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะนี่สุกแล้ว แต่นี้ให้เด็กๆเนาะ เอานิดนึงให้สุกนิดนึง โอ้น้ำเยอะน้ำเยอะ รสชาติได้แล้ว ใส่พริกไทยค่ะ ไทยหอมๆ โอ้น้ำมินจูสดน้ำ ผัดหรือแกง ผัดหรือแกง ไม่ใช่แกงนะคะผัดค่ะ ผัดใส่น้ำ นี่ค่ะ ว้าวมินจูได้สดน้ำ เสร็จแล้วค่ะ ผัดบล็อคโคลี่ใส่หมูบด ใส่ไข่หนึ่งลูกค่ะ ค่ะ อุ้ยร้อนป้าบัววางก่อนเด้อ เนี่ยค่ะ เมนูเช้านี้ผัดบล็อคโคลี่ใส่หมูบดใส่ไข่ค่ะ เพื่อให้หลานๆได้ทานข้าวแล้วก็ไปโรงเรียนค่ะ ค่ะป้าบัวก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ป้าบัวขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ